ไปต่อกันที่มหกรรมกีฬากศน.ภูธานีเกมครั้งที่ 6 ค่ะ นายวรัตน์พฤกษาทวีกุล เลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเป็นประธานเปิดงานมหกรรมกีฬากศน.ภูธานีเกมครั้งที่ 6 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีนายวรินทร์วิรุณพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานี นายประกอบโพราม ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดเลย ผู้บริหารครูนักศึกษากศน.จำนวน 57 แห่งทั่วประเทศเข้าร่วมค่ะ นายวรัตน์พฤกษาทวีกุล เลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยกล่าวว่าในการแข่งขันกีฬานอกจากนักกีฬาและผู้เข้าร่วมทุกท่านจะได้ประโยชน์ทางด้านร่างกายและเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยที่ดีแล้วการแข่งขันกีฬายังช่วยเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานสถานศึกษาในสังกัดกศน.ซึ่งจะนำไปสู่ความสามัคคีและร่วมแรงร่วมใจกันการเป็นนักกีฬาที่ดีจะต้องหมั่นฝึกฝนมีความมานะถึงจะเป็นผู้ชนะได้แต่ชนะในที่นี้ควรหมายถึงชนะใจตนเองชนะใจคู่แข่งถึงจะเรียกว่าผู้ชนะที่แท้จริง สำหรับกิจกรรมภายในงานได้มีขบวนพาเหรดสุดอลังการจากสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มภูธานีทั้ง 5 จังหวัดการแสดงชุดอีสานออนซอนจากสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานีและการแสดงฟ้อนรำจากสำนักงานกศน.จังหวัดเลยค่ะ
ในการแข่งขันกีฬานอกจากนักกีฬาและผู้เข้าร่วมทุกท่านจะได้รับประโยชน์ทางด้านร่างกายและเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยที่ดีแล้ว ความสนุกสนานรื่นเริงยังช่วยผ่อนคลายความเมื่อยล้าและความเครียดจากการทำงานอีกด้วย ที่สำคัญการแข่งขันกีฬาและกิจกรรมต่างๆยังช่วยเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานสถานศึกษาในสังกัดกศน.ซึ่งจะนำไปสู่ความสมัครสมานสามัคคีและร่วมแรงร่วมใจกัน ประโยชน์ที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้เรียนรู้การทำงานเป็นหมู่คณะ และการช่วยเหลือร่วมมือกันเพื่อก้าวไปสู่จุดหมายเดียวกันตามที่ต้องการ การเป็นนักกีฬาที่ดีจะต้องหมั่นฝึกฝนมีความมานะ พยายามอยู่เสมอถึงจะเป็นผู้ชนะได้ แต่ชนะในที่นี้ควรหมายถึงชนะใจตนเอง ชนะใจคู่แข่ง ชนะใจคนอื่นถึงจะเรียกว่าผู้ชนะที่แท้จริงซึ่งเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ผมจึงสนับสนุนการแข่งขันกีฬาภายในหน่วยงานสถานศึกษาในสังกัดกศน.เพื่อวัตถุประสงค์หลักนี้เป็นสำคัญ
ในส่วนที่เป็นไฮไลท์ของงานคือการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อคู่ VIP โดยทีมเลขาธิการกศน.และทีมประธานกลุ่มภูธานีซึ่งสร้างความประทับใจให้ผู้เข้าร่วมชมเป็นอย่างมากค่ะ